ไปตามมวยเดิม
สวัสดีสวัสดีครับผมสวัสดีแม่เอาบองปโอนกรุบกรุบเนี่ย
ไม่ต้องสวัสดี
ปีใบบอลเซิน
ไม่ได้มาช่วย
ไม่ได้มาช่วยมาตรวจงาน
มานั่ง มานั่งกระตื้อน่ะ
<laughs> วันนี้มาตรวจงานครับ ช่างใหญ่มาตรวจงานมาจากหนองปุน วันนี้วัดระยะ ขึ้นคัดซี แล้วครับได้ระยะจากรถเครื่องอัดฟางครับ
เออทำไมเบี้ย
ยึด
ยึดไหม
ยิบอย่างน้าเป็นมันเตื้อโกง
ยึด จัดการเลย อย่าให้รอช้า
ไอ้ที่คุยกับไอ้ตอนเสียเอาที่มือ
กระตื้อกี่เย่หรือประเด็นแต่
ก็ได้ไปใจอย่างไรอะไร
เอา ลืมปิดลมแต่ทำให้ปิดลมมาหน่อยดิ
ฮะ
ลมมันรั่วซีดซีดซีดเดี๋ยวหมด
สัมโพตะ เดี๋ยวจะเดาจากเรื่องหมด
มันหมดลม ลมมันเบิด
อันนี้คือทางอ้อมไปไหน
เนี่ยนะครับ คัดซีคัดซีขึ้นคัดซี
เจ็บนี่ก็พอ
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ชิโบชิเบโอเตเออน่ะละลาอย่างเนาะ <laughs> เจียง <laughs> เจียงชิโบชิเบ อ้าวเป๊ะคำนวณแล้ววิศวะว่าไง <laughs> บันเทิง เดี๋ยวฝนกันมาแล้วนะ
ได้หยุดอีกแล้ว
เดี๋ยวฝนมาแล้วเมื่อวานก็ครึ่งวันรื้อก็ฝนมาก็หยุดอีกอะ
ไอ้จบไปก่อนคุยเจเลย
นู่น นั่นแหละนั่งขับงั้นแหละใส่พวงมาลัยเหมือนไอ้
นี่ตั้งตอนแรกหลังมูเนี่ยจะเปลี่ยนก็ออก
โอ
เนี่ย้ก็ดอกลิ้นจะต่างกันนะ
ใส่พวงมาลัยเหมือนไอ้รถกระบะ
เจ้า
งั้นแหละ
ที่จะนำเลย
นั่งขับ
ใจชุด
ยกล้อ
ยกล้อ200 เมตร
เดี๋ยวนะครับ
เอ้ลูกพี่ไม่ตันดานู่นดิ
มา
ไม่ตันดานู่นเธอบอลบอกกัน <laughs> บอลลิงกันบอลลิงกับโต
บอลลิง
<laughs> ด่านู่นตะบานโกรย ด่าพาล ด่าพาลกันเปลเอาให้สุดอะ
เป็นไอ้รถตีดินนะ
<laughs> รถจู รถไถล้อแท็ก
รถตีดินเคยผักลางรถตีดิน
ผมตรมอย่างนะยังคุยบานเชื่อม
อดมายูเนาะแต่แบบ
อะไรละปลิง
อดมายูเนาะ
ตีหัดเชื่อมจังไงแต่แกต้องคอม
จ้างเชื่อมครับมารับจ้าง เอาเงินทำบ้านครับ <laughs> บ้านยังทำไม่เสร็จ
ช่างรับจ้างเอาเงินสร้างบ้านดูตัวเนี้ย
รับจ้างเอาเงินสร้างบ้าน
ได้ค่าแรงวันหนึ่งก็นี่สร้างบ้านไปได้วันละน้อยวันละน้อยใกล้แล้วใกล้แล้ว
ลอง จองอย่างนาตอนอุ่น
ใส่ท้ายของไอ้เนี่ยเอาท้ายยืมของ ท้ายที่เขาลากไอ้ อะไรพ่วงขึ้นรถคูปต้านะ พวกลากคูปต้านะพ่วงลากคูปต้ารถกระบะของดัสรานนี่นะ ยืมของแกก่อนเอามามันคนละรุ่นอีก ว่ามันคัดซีมาเนี่ยมายางโมบะแปลงโยบะโยฉาก กัด แปลงให้มันใส่น็อตได้
ตอนที่เราแจ้งจริง
อยู่ตัวเกี่ยวกันมันเงี้ยไหม
ตัวอะไร
ตัว
ปีนี้
ช่างใหญ่ ตัวหบใบตลอดทางเลยเฮลมาหยบเสะ
จบกันเหรอ
<laughs> เฮลมาหยบเสะ
มารถยังไง
บอรถยังเนยยังโอ้ยงัดเงยงัดเงยเนาะงักงักงัก วิ่งวิ่งลากมาวิ่ง50 60มาเรื่อยๆล้อเขาก็หมดสภาพอีกล้อยางเขาอะมือวะ ล้อยางก็หมดสภาพมาก็กินข้าวกินขอบข้างหนึ่งอีก ดีไม่แตก
รับข้างอีก
ต้องมาถึงพยักมาเปลี่ยนข้าง สลับข้างเอาไม่งั้นแตกมันกินขอบ ถึงเส้นไหนเนี่ย
ลวด
เส้นลวดก็ถึงขาวๆเลยนะกินข้างหนึ่ง
ใหญ่อยู่
นี่ เนี่ยมันกินถึงขาวๆเกือบขาดเกือบแตกทะลุ
ก็ลองอยู่จะมากี่คนมาคนมากนัดนะ
ไอ้นั่นเขาแถมมา ฟางเขาแถมมานั่นนะ
ครึ่งกนัดน่ะ
เฮ้ยสองก้อนเนี่ยไอ้ก้อนหนึ่งเขาเอาไปให้วัวแล้ววัวไม่กินด้วยนะ
เนอะ
ฟางมาจากสารคามวัวไม่กิน
กูทำมูชายเปียกที่
เอาฟางมาจากสารคามให้วัวลอยวัวกินวัวไม่กินอีก คนละรสชาติป่าวะ คนละรสชาติ นะครับตรวจฟาง
ที่น้องห้องทุ่มใหม่ในห้องนี้
อินเตอร์ 445
นะแล้ว
เมื่อวานฝนตกล้างเอี่ยมเลยวันนี้ ล้างเสร็จแล้ว
แล้วเมื่อ
ล้างน้ำฝนเลย เครื่องก็ Isuzu 195 วิ่งฉลุย ลุยท้องนา
นี่ตัวเจ็บคมเทียมด้วยหน่อยไอ้เทียม
ไอ้เจ้านี่เครื่องนั่นน่ะ
เต็มตุกตัวเชียงคมเก็บ
เครื่องน่ะ
จอตะบาน เครื่องนี้บอลจอน็อต
เครื่องโรยเลย
ใส่น็อตใส่รูไปแล้ว มันมีแท่นของมันในแท่นนี้ เจาะรูยึดแท่นมาแล้วเนี่ยแท่นมัน เอาแท่นขึ้นก็เอาเครื่องขึ้นลงแท่นเก่าได้เลย
เก็บใจให้ดีกว่า
ที่ตัวบ้านไอ้ นี่มุกที่นั่น
นะ จึงรอกยืมเข้ามา แต่รอกเราเขายืมเราไปอีก ตอนนี้เขายืมรอกเราไปอีกแล้ว
เหลือแต่ขา
เพิ่งเอามาเขายืมไปอีกแล้ว เขายืมไป2 ปีแล้วเพิ่งเอามาคืนเขาเอาไปแล้ว
หยาบ
2 ปีหรือ6 ปีนะ
10 ปี
โอ้10 ปี ยืมจนลืมมายืมไป10 ปีรอกเพิ่งเอามาคืน ไม่เอามาคืนนะไปเอาเองด้วย อันนี้ยืมไปอีกแล้ว
เดี๋ยวจบมือ จบ มือทำมานี่ไม่ได้
นอนตะคลายนะ <laughs> นอนตะคลายนะคลายอุ้ย มันได้ชั่วโมงนู้ ช่วยกันอุ้ย อีจบคลิปแต่ช่วยกัน
น่าเลอะตัว ปลาโซ่ไอ้นากูมัน กำ
ก็เดี๋ยวเราละปีนึง
เลอะนะ เลอะเดี๋ยวหนูตริง
กูสิมาเลย
มันเต้า
วัวกินหมดแล้วอะเลอะอะเลอะ
นี่นะบาท มันทำโจงทุกตอนเดโจรโจรหมู
นี่นะครับขึ้นคาซี
เลยตอง
วันนี้ขึ้นคาซีโครง โอเคเดี๋ยวขึ้นโครงเสร็จแล้วจะมาชมกันนะครับ นี่นะครับขึ้นคาซีเสร็จแล้ว คาซีเสร็จแล้วครับเชื่อมเสร็จแล้ว พอดีฝนตกมาพอดี แชะบะเบะ นี่ ฝนตกมาครับ นี่ฟ้าเขียวปิด ทำงานต่อไม่ได้เลยเปียก
เบรกไม่แล้ว
ฝนบะเบะมาอีกแล้ว
ทำอะไรก็ได้
วันนี้ทำอะไรไม่ได้สงสัยจะได้แค่นี้แหละ สงสัยจะได้แค่นี้แหละนี่ ทีมงานเรือหายไปไหนหมดไม่รู้วันนี้นะ บรรยากาศดีด้วยวันนี้ นี่ครับ ขึ้นคัสซีเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ฝนตกครับทำอะไรไม่ได้ นี่ คือตรวจฟางยังไม่ได้ล้างนะครับแต่ฝนมา2 วันแล้วจนเอี่ยมหมดแล้วเนี่ย สภาพเอี่ยมเลยนะผมว่าเอี่ยมอยู่นะ นี่ยังไม่ได้ล้างนะครับนี่มีแต่ฝนมันชะออกไป ดีแหละมืดครึ้มเลยเนี่ยมาอีกแล้วเนี่ย ละลืมละลืม หน้านี้ฝนมาอีกแล้ว นี่นะครับ ประมาณนี้ ขึ้นคัดซีเสร็จแล้วนะครับ โดยรวม สภาพ นี่ ประมาณนี้นะครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างมาแล้วนั่นน่ะฟ้าร้องอีกแล้ว ฟ้าร้องมาอีกแล้ว สงสัยวันนี้จะจบงานได้แค่นี้ละมั้ง ฝนเปียกไม่ได้ มีแต่เต็นท์นะครับมันเอาไม่อยู่ เชื่อมไม่ได้ มันเปียก มันเปียกมันเปียก นี่นะครับ โดยรวมคัดซี นี่ เสร็จแล้ว ชัดไหมเอ่ยน่าจะชัดอยู่นะ เนี่ยครับฝนมันจะมาแล้วเนี่ยมาแล้วรอบหนึ่งเนี่ยมันกำลังจะมาอีกแล้วเนี่ย
ก็บอก
มัน รบกวนการทำงานมากเลยเนี่ย
ก็หมดก่อน
อะไรฝนตกนะหมดก่อน ตกทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดราชการ ขณะวันนี้มันพระแล้วมันยังตกเลย แล้วใครเอาเสื้อไปตากไว้ตรงนั้น <laughs> ดูด่ะ ไอเสื้อช่างคมเหรอ ดูนะตากไว้อะเปียกมาแล้วนะ เสื้อหรือผ้าคีริ้วไม่รู้นะ ช่างก็ไม่อยู่เอาไปทำผ้าคีริ้วเท่านั้นนี่ดูบรรยากาศครับ บรรยากาศเซราะกราวเป็นแบบนี้แหละหน้าฝน ตอนนี้ก็เริ่มหว่านข้าวกันแล้วนะครับ หว่านมั่งหยุดมั่งฝนมาก็ หยุด พอกำลังจะหว่านฝนก็มาอีกแล้ว หว่านเสร็จพอฝนพอข้าวงอกไม่รู้ฝนมันยัง
นี่เขาหวานงาผมเนี่ยเขาหวานงา
ไม่รู้ฝนยังอยู่หรือเปล่าเนี่ยถ้าหว่านข้าวเสร็จเนี่ย
นี่เขาหวานงาแล้ว
หว่านงาแล้วเหรอหว่านงาเสร็จฝนตกเลยนี่หว่านงาเสร็จตะกี้นี่ หว่านงาไอ้วัว นี่หว่านงาเสร็จ ไม่กี่นาทีเดี๋ยวฝนลงมาพอดีเลยเนี่ยน่าจะงอกน่าจะงามอยู่ด้วยนี่ดูทรงแล้ว นี่ประมาณนี้วันนี้ได้แค่นี้แหละเลยมาอัปเดตให้ชมกันฝนตกน่าจะไปต่อไม่ได้แล้ว ฝาก ช่องไว้ด้วยนะครับผม ฝาก กด Subscribe นะครับติดตามช่องไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะ นำเสนอความคืบหน้าให้ชมกัน เรื่อยๆนะครับผม ทาง เพจ และก็ช่อง YouTube เซราะกราวอินดี้นะครับเกี่ยวกับวิถีอิสานแล้วก็ งาน นะครับ งานต่างๆที่ทำนะครับงาน นะครับ นี่
ช่างจนถอดกางเกงออก
ช่างถอดกางเกงแล้วเตรียมจะไปอาบน้ำแล้วมั้งเนี่ยดูทรงแล้ว นี่ประมาณนี้นะครับ วันนี้ขึ้นคัสซี เสร็จแล้วนะครับผม สวัสดีครับ